สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องสำคัญนะครับ จะประชาสัมพันธ์ให้ FC ทุกคน รับทราบกันนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปนะครับ ผมจะย้ายแนวทางนะครับผมนะ ไปลงช่องสำรองทั้งหมดนะครับ ช่องอาจารย์ไก่เลขเด็ดนะครับ ก็ให้ FC ทุกคนนะครับ ไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะครับ ก็สามารถกดติดตามผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ผมได้เชื่อมลิงก์ช่องสำรองไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มีเหตุผลของผมนะครับนะ ก็ไปกดติดตามกันไว้นะครับ ผลแนวทางฮานอยชุดแยกเมื่อวานนะครับเนาะก็เข้ามาเจาะฮานอยสุดท้ายนะครับนะฮานอย VIP นะครับผมนะ ส่วนฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ เข้าเลขเจาะฮานอยปกติและ เลขฟันฮานอย VIP นะครับผมนะ ฮะแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับผมนะ ประจำวันที่ 30 มกราคม 2564 นะครับผมนะ ฮานอยชุดแยกนะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับผมนะ เลขเด่นนะครับ 7 และ 0 นะครับผมนะ ฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ 7 และ 0 นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับ 79 นะครับผม 76 นะครับ 71 นะครับ และ 74 นะครับผมนะ 79 76 71 และ 74 นะครับผมนะ 03 นะครับ 06 นะครับ 09 นะครับ 02 นะครับผม 03 06 09 และ 02 นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับผม 071 นะครับ 0.74 นะครับผม 702นะครับ071 074และ702นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับผมนะฟันเจ็ดมาให้นะครับ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับฟันเจ็ดมาให้นะครับผมนะ ฮานอยปกตินะครับผมนะ เลขเด่นนะครับผมนะ8และ5นะครับ ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น8และ5นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับ82นะครับ83นะครับ84นะครับ และ86นะครับผม82 83 84และ86นะครับผมนะ56นะครับ57นะครับ54นะครับ และ59นะครับผมนะ56 57 54และ59นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับ583นะครับ584นะครับ856นะครับ583 584และ856นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยวีปกตินะครับผมนะฟัน8มาให้นะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟัน8มาให้นะครับผมนะ ฮานอย VIP นะครับผมนะเลขเด่นนะครับผม6และ3นะครับ ฮานอย VIP นะครับผมนะเลขเด่น6และ3นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับผม68นะครับ60นะครับ64นะครับ69นะครับ 68 60 64และ69นะครับผมนะ37นะครับ35นะครับผมนะ34นะครับ และ39นะครับผมนะ37 35 34และ39นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับผมนะ639นะครับ630นะครับ368นะครับ639 630และ368นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอย VIP นะครับผม ฟัน3ให้นะครับผมนะเลขเด่นฮานอย VIP นะครับผมนะฟัน3ให้นะครับผมนะ มาต่อกันที่ฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ ฮานอยชุดรวมนะครับเลขเด่น7และ0นะครับผมนะ ฮานอยชุดรวมนะครับผมนะเลขเด่น7และ0นะครับผมนะ ตัวเจาะนะครับผม71นะครับ79นะครับ74นะครับ และ73นะครับผมนะ71 79 74และ73นะครับผมนะ07นะครับ06นะครับ02นะครับ และ09นะครับผมนะ07 06 02และ09นะครับผมนะเลข3ตัวนะครับผมนะ706นะครับ071นะครับผม073นะครับ 706 071 และ 073 นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ ฟัน7มาให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับ ฟัน7มาให้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองกันไว้นะครับนะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปนะครับ ผมก็จะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับ ไปลงที่ช่องสำรองนะครับผมนะ ก็มีเหตุผลของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ